สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงปานกวินทวมเพิ่มทรัพย์เลขที่ 21 และเด็กหญิงแก้วชนนีผู้แก้ว เลขที่ 23 มัธยมศึกษาปีที่ 3/5 นะคะ วันนี้พวกเราจะพามารีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดมานะคะ ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนนะคะ ก็จะเจอตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าโรงเรียนของเราค่ะ เข้ามาก็จะเจอสนามหญ้านะคะ กว้างมากค่ะ สามารถมาทำกีฬาต่างๆนะคะ เอาไว้จัดกีฬาสีด้วยนะคะ ใหญ่มาก ต่อไปนะคะเป็นสนามเหมือนกันค่ะ เป็นลานอเนกประสงค์นะคะ มาทำกีฬาได้เหมือนกันค่ะ เช่นเล่นบาสเตะบอลนะคะ นี่เลยค่ะ กว้างมาก มีพัดลมด้วยนะคะ พื้นที่ให้เล่นเยอะมากค่ะ ส่วนมากก็จะมีคนมาเล่นตอนเที่ยง แล้วก็ตอนเย็นนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบมาเตะบอลกันเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าห้องประชุมนะคะ ก็จะเจอกับตัวหนังสือยินดีต้อนรับของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นประตูทางเข้าห้องประชุมนะคะ นี่เลยข้างในก็กว้างแล้วก็สะอาดมากค่ะ เอาไว้อบรมต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นห้องพยาบาลนะคะ ใครเป็นอะไรก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ ห้องพยาบาลก็จะมีครูอยู่เป็นช่วงเวลานะคะ มียาแล้วก็มีเตียงนะคะ เอาไว้พักนะคะ หากไม่สบายหรือป่วยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นผักนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงหน้าห้องพยาบาลเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีผักไฮโดรโปนิกนะคะ เป็นพวกผักที่แบบไร้สารเคมีนะคะ ปลอดภัยเลยค่ะ เป็นคุณครูนะคะ มาปลูกนักเรียนก็ช่วยด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพุ่มหญ้าหรือว่าเป็นจะมีแบบที่นั่งนะคะ ก็สามารถมานั่งพักหากว่างนะคะ ก็สามารถมานั่งชมวิวพักผ่อนตรงนี้ได้เลยค่ะ ติดกับสนามหญ้าเลย มีต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นโรงอาหารของโรงเรียนเรานะคะ จะมีข้าวให้รับประทานนะคะ ช่วงเช้าช่วงกลางวันด้วยนะคะ กับข้าวอร่อยมากค่ะ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนข้างในนะคะ ก็สามารถเข้ามากินได้เหมือนกันค่ะ นี่เลยกว้างมาก อาหารนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อร่อยมากแล้วก็เยอะมากด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เป็นห้องขนมอบนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มหรือว่าขนมต่างๆนะคะ จะมาขายในช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นด้วยค่ะ นี่เลย ต่อไปนะคะเป็นสระน้ำของโรงเรียนเราค่ะ ก็จะมีวิชาว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีน้องๆมาเล่นนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำมันใสสะอาดแล้วก็สระนี่กว้างมากเลยนะคะ น่าเล่นมาก ต่อไปค่ะเป็นห้องธุรการนะคะ สามารถมาติดต่อว่าของหายหรือว่ามาสมัครเรียนหรือว่าจะมาลาออก ก็ได้หมดเลยนะคะ ไว้ติดต่อข้อมูลเอกสารต่างๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นห้องสมุดของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขอจบการรีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ